ย้อนคลิปวันเกิดใบเตยอลังการหรูหราดีเจแมนเซอร์ไพรส์กระเป๋าหรูเรียกว่าทำเอาตกอกตกใจหลังจากที่มีข่าวลือดีเจแมนและใบเตยออกนอกประเทศไปแล้วและล่าสุดผู้จัดการออกมายืนยันทันทีเมื่อมีข่าวแว่วมาว่าใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลได้บินหนีออกนอกประเทศไปแล้วว่าทั้งคู่ยังอยู่ที่ประเทศไทยพร้อมกับประชุมกับทนายเพื่อสู้คดีอยู่อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงมากที่สุดในขณะนี้เลยก็ว่าได้สำหรับประเด็นของนักร้องสาวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนที่มีข่าวลือสะพัดออกมาว่าทั้งคู่นั้นได้บินไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วหลังจากที่ถูกทาง ดี เอส ไอ เรียกให้เข้าปากคำในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ซึ่งทางด้านของผู้จัดการอย่างลุกชันวิทย์น้องชายเพียงคนเดียวของใบเตยก็ได้ออกมายืนยันว่าพี่สาวและพี่เขยของตนเองนั้นไม่ได้ไปไหนยังคงอยู่ในประเทศไทยเหมือนเดิมมากไปกว่านั้นขณะนี้ทั้งคู่ก็กำลังประชุมอยู่กับทีมทนายเพื่อเตรียมหลักฐานสำหรับให้ปากคำภายในวันที่ สิบห้า กันยายนตามที่ ดี เอส ไอ เรียกตัวอีกด้วยและหลังจากเป็นข่าวก็มีชาวโซเชียลขุดคลิปเก่าขึ้นมาเป็นคลิปงานวันเกิดเป็นคลิปงานวันเกิดของใบเตยอลังการหรูหรามากดีเจแมนเซอร์ไพรส์กระเป๋าชาแนลประดุจดังเจ้าหญิงเรียกได้ว่าหรูหราอลังการสุดๆไปเลยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ